แตงก็มี
ประชันกันเถอะวะ
อะไรนะ
มาสู้กันเถอะวะ
เฮ้ยพูดจังซี่ อ้าว ว่าจะหามึงเจอก็ได้
โห
ตอน
Autopilot mode disabled.
เฮ้ยกูทำแล้วไอ้เหี้ยไม่ยอม
ว้าวว้าว ว้าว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 
เฮ้ย
ว้าว
เพลงอะไรผมเพลงผมเพลงว่านะ
เฮ้ย
ไม่รู้เบียวดิไม่ชอบ เฮ้ย
What the fuck
เฮ้ย เฮ้ย
โคตรเดียวเลยอะ นี่คือ เอ่อลิเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ อะไรไฟนอนกินสมองเหรอ ไฟนอนรัต
ไปเลย
ไหน
ไอ้โครเนีย
เออเรียบร้อย
Yoink.
ตายซะ โบร
ไม่ตายเหี้ย
ตาย
กูต้องตาย ไอ้ตัวไปโดนอีกแล้วอ่ะ โอ้ยเหี้ยกูยอมแล้วเหี้ย เฮ้ยแล้วจังหวะตายจังหวะนี้โอ้โหเพลงแม่งจบพอดีเลยเนี่ย
เออจบพอดี